Now, I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี นโยบาย Export Led Growth นะครับหรือการผลักดันให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตด้วยวิธีการที่ให้ภาคส่งออกนั้นนำแทนที่จะเป็นการบริโภคในประเทศนำเนี่ยเป็นหลักการเป็นแนวคิดทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่แนวคิดนะครับแต่ว่าเป็นหลักการที่มีการสืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยในการที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตโดยที่พึ่งพาอาศัย กำลังซื้อนะหรืออำนาจของการบริโภคจากชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศอื่น ในขณะเดียวกันก็มีการรณรงค์ให้คนไทยหรือผู้บริโภคภายในประเทศนั้นรักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีที่จะต้องออมมีความมัธยัสถ์สูงช่วยประหยัดนะครับเพื่อที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นมีเม็ดเงินเหลือในการลงทุนในระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นเติบโตได้อย่างยั่งยืน คือประเทศไทยโดยวัฒนธรรมแล้วจะไม่เป็นประเทศที่เน้นการบริโภคนิยมคือจะไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนในประเทศนั้นสร้างหนี้ได้อย่างง่ายๆ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดคนไทยในประเทศนั้นสร้างหนี้ได้อย่างง่ายๆแล้วสามารถบริโภคได้มากขึ้น แล้วทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจในแต่ละปีนั้นเติบโตได้ดีกว่าในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแนวทางที่ตามประเพณีไทยประเพณีทางด้านนโยบายเศรษฐศาสตร์นโยบายเศรษฐกิจเนี่ยเขาไม่ทำกัน คราวนี้ในรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยมาถึงถึงยุคของพลังประชาชนและแน่นอนมาจนถึงยุคของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันได้ไปคุกคามโครงสร้างทางแนวคิด ลักษณะนี้ซึ่งเป็นโครงสร้างทางแนวคิดที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลัง มากทีเดียวนะฮะไม่ได้น้อยไปกว่าระบบการเมืองการปกครองที่มีอยู่เลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีความพยายามที่จะไปเปลี่ยนหลักการคิดตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ไปท้าทาย กูรูทางด้าน เศรษฐศาสตร์ที่เป็นส่วนหนึ่งของ establishment guru อันนี้เป็นเป็นปัญหาความขัดแย้งขั้นพื้นฐานที่รุนแรงมากที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย แล้วมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สี่สิบสาม แล้วมาจนถึงปัจจุบัน สังเกตนะฮะอย่างที่ อาจารย์โฆสิต ปั้นเปี่ยมรัตน์ประธานกรรมการบริหารแบงก์กรุงเทพได้ออกมาพูดเนี่ยมันมันมันเข้าไปถึงความขัดแย้งตรงแก่นกลางเลยว่านี่คือสิ่งที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ปล่อยให้รูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจแบบปัจจุบันของพรรคเพื่อไทยนั้นเดินหน้าต่อไปได้อาจารย์โฆสิตไม่ได้พูดตรงประเด็นไปถึงพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลแต่ว่าโดยทางอ้อมเนี่ยอาจารย์โฆสิต imply ชัดเจนถึง ความขัดแย้งทางความคิดที่เมื่อกี้ผมได้พูดถึงนะฮะขอเอ่ยถึงโขดอันนี้นิดนึงของอาจารย์โฆสิตอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับปัจจุบันเป็นประธานบริหารแบงก์กรุงเทพอาจารย์โฆสิตบอกว่าต้องปฏิเสธกรีซโมเดล นะผมเข้าใจว่าอาจารย์โฆสิตพยายามเปรียบเทียบกรีซกับเมืองไทยกันนะฮะคราวนี้เมืองไทยมันมันไปไม่ถึงกรีซหรอกนะฮะแต่ว่าในในเชิงการปฏิบัติเนี่ยเหมือนกับว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นกรีซหรือความเป็นอาร์เจนตินา เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญการกระตุ้นการบริโภคในประเทศที่เพิ่มขึ้นโดยก่อหนี้เพิ่มไม่ใช่แนวทางที่จะไปสู่ความยั่งยืนดังนั้นจะต้องเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ เพราะคงพึ่งระบบเศรษฐกิจแบบเดิมไม่ได้แล้วขณะที่การส่งออกตอนนี้เป็นทางเลือกเดียวที่ยังสำคัญและต้องดำเนินกันต่อไป อาจารย์โฆสิตเน้นตรงนี้นะฮะการส่งออกเป็นทางเลือกที่สำคัญต้องดำเนินต่อไปเพราะโครงสร้างเราเป็นอย่างนี้ ขณะที่แนวทางแก้ก็คงจะต้องทิ้งคำถามไว้ให้คิดต่อ โครงสร้างของระบบเศรษฐกิจไทยนั้น มีความเป็น export led growth ด้วยเหตุผล ต่างๆนานาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคและพฤติกรรม ในการที่จะกู้ยืมเงินของคนไทยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่รักษาวัฒนธรรมแห่งการออมไว้ พฤติกรรมของการสร้างหนี้ของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่มุ่งเน้นไปถึงนโยบายประชานิยมแบบที่ไม่กังวลไปถึงอนาคต นี่เป็นสิ่งที่มันอิมพลายอยู่ในคำพูดของอาจารย์โฆสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ทั้งนั้น นะคราวนี้ผมไม่ได้เป็นคนที่จะมานั่งบอกท่านผู้ชมว่ารัฐบาลไทยรักไทยพลังประชาชนหรือเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยแล้วเสนอโครงการแบบประชานิยมทำไม่ได้ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่าผมบอกเลยว่าวันนี้ประเทศไทย ก้าวเข้าสู่กับดักที่น่าเป็นห่วง กับดักที่น่าเป็นห่วงมันเป็นเพราะว่ามันเป็นกับดักที่พรรคการเมืองทั้งสองพรรค จะทุ่ม การหาเสียง การสัญญากับประชาชนว่าจะใช้เงินภาษีของประชาชน ในการอัดฉีดเข้าไปในระบบเศรษฐกิจโดยบางครั้งอัดฉีดเข้าไปในโครงการที่ไม่ได้มีความจำเป็นเลยต่อการผลักดันการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน นะฮะเป็นการสร้างหนี้ในขณะเดียวกันให้กับภาครัฐที่สูงขึ้นกว่าเดิม และในขณะเดียวกันเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นสร้างหนี้ด้วย ซึ่งสะท้อนออกมาในตัวเลขหนี้ภาคครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าเราจะเป็นกรีซหรืออาร์เจนตินาแล้วไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นแน่นอนแล้วถ้าเราไปถึงขั้นนั้นมันก็คงจะสายเกินไปแล้วแต่ผมกำลังจะบอกว่าเราเข้าสู่กับดัก ที่ประชาธิปัตย์และเพื่อไทยทั้งคู่ จะแข่งขันกันออกนโยบายประชานิยมในแบบที่ไม่เป็นห่วงเลยถึงฐานะการคลังในอนาคตและไม่เป็นห่วงเลยกับผลกระทบที่มี นะต่อวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีในการออมของคนเอเชียรวมทั้งคนไทย โครงการงบประมาณต่างๆเนี่ยนะผมไล่ดูแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมลองคิดดูเองได้ว่าโครงการไหนจำเป็นโครงการไหนไม่จำเป็น กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท กองทุนตั้งตัวได้ ห้าพัน ล้านบาทกองทุนพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน สามหมื่น ล้านบาทกองทุนหมู่บ้าน แปดหมื่น ล้านบาท กองทุนสุขภาพภาครัฐ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านบาท รับจำนำผลผลิตการเกษตร สองแสนหกหมื่น ล้านบาท พักชำระหนี้สามปี หนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท บ้านหลังแรก สองหมื่น ล้านบาท รถคันแรก เก้าพัน ล้านบาท บัตรสินเชื่อเกษตรกร หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ประกันภัยพืชผลเกษตร หกร้อย ล้านบาท ผมคิดเลยว่าถ้าผมเชื่อเป็นจริงๆ โครงการที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นโครงการที่ทำแล้วมีเหตุมีผลไม่สร้างหนี้เสีย ส่วนที่เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนั้นไม่ได้มีผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ คราวนี้ถึงเวลาพอหาเสียงรอบต่อไป ผมการันตีปชปแทนที่จะใช้ rhetoric free market แทนที่ใช้ rhetoric แบบที่ Paul Ryan ใช้ในสหรัฐตอนนี้ ก็จะเข้าสู่ rhetoric ว่านโยบายประชานิยมของเพื่อไทยนั้นไม่มีประสิทธิภาพ ก็เลยต้องเอานโยบายประชานิยมของประชาธิปัตย์มันเป็นกับดักที่ทำให้ในที่สุดแล้วไปกระตุ้นการบริโภคในประเทศ เสร็จแล้วลืมไปว่าโครงสร้างเศรษฐกิจขั้นพื้นฐานของไทยเนี่ยมันต้องเป็น export led growth มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ลืมไปทั้งคู่และในที่สุดจะเข้าสู่กับดักที่ทำให้การบริโภคในประเทศสูงขึ้นกระตุ้น จี ดี พี พึ่งการส่งออกน้อยลง แต่สร้างหนี้ให้กับรัฐบาลและสร้างหนี้ให้กับประชาชนในระดับครัวเรือน การเปลี่ยนโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจไทย เป็นสิ่งที่ในที่สุดนั้นอาจจะทำให้เศรษฐกิจรูปแบบเดิมนั้นพังลงไป นี่เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในเวลาที่คุณนั้นไปลงคะแนนเสียงเลือกเพื่อไทยเลือกประชาธิปัตย์อย่าลืมว่าเราเข้าสู่กับดักนโยบายประชานิยมแล้วที่ทั้งสองพรรคแข่งกัน แล้วยิ่งแข่งกันมาก ผมเชื่อเลยว่าเศรษฐกิจมันยิ่งพังในรูปแบบโครงสร้างเดิม ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ Daily Cover วันนี้จะพูดถึงเท้านะฮะ เท้าเป็นเว็บออนไลน์ซึ่งคนส่วนใหญ่ผมคิดว่ายังไม่รู้จักอย่างน้อยในเมืองไทยนะฮะ แต่ว่าในต่างประเทศก็เริ่มฮอตขึ้นมาแล้ว คือทุกคนคงรู้จัก Twitter กันดี เวลาเขียน Twitter เนี่ยนะฮะ ก็เขียนบ่นนู่นบ่นนี่ เป็นนักการเมืองก็เขียนแสดงจุดยืนเรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็ได้เซเลบก็จะเขียนว่าไปทำอะไรไปกินข้าวที่ไหน เท้าคล้ายๆ Twitter จริงๆคล้ายๆ Instagram Instagram เนี่ยเหมือน Twitter แต่ว่าเป็นภาพใช่ไหมฮะ ถ่ายภาพแล้วก็อัปโหลดขึ้น เท้าเนี่ยเปิดโอกาสให้คุณสามารถลงทะเบียนใช้ชื่อบัญชีเดียวกับ Twitter ได้ แล้วอัปโหลดวิดีโอมีความยาว สิบห้า วินาทีขึ้นไป แต่คุณแทนที่คุณจะเขียนบ่น คุณเป็นเซเลบสมมติคุณไปนั่งกินข้าวที่ร้านไหน คุณก็ถ่ายวิดีโอของตนเองได้เลย แล้วกดอัปโหลดเข้าไปใน iPhone แล้วมันก็จะปรากฏให้กับบรรดาผู้ตาม เหมาะสำหรับเซเลบริตี้ใช้เซเลบในต่างประเทศใช้แล้วนะฮะนักกีฬาใช้เยอะ ดารานักแสดงใช้เยอะในสหรัฐ ในที่สุดเท้าก็จะมาเป็นสิ่งที่ popular ในเมืองไทย ผมว่าเซเลบไทยก็คงจะใช้ เท้าเป็นเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำออกมาโดยบริษัท เอส อาร์ ไอ Industries แล้วตอนหลังบริษัท ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เข้าไปลงทุนร่วม แล้วก็มีอายุเพียงแค่ สามถึงสี่ ปีเองนะฮะ แต่ว่าโด่งดังขึ้นมาในช่วงที่นักบาสชื่อดังชาคิลโอนิลนั้นประกาศ เลิกเล่นบาสประกาศผ่านเท้า ในอนาคตอาจจะมีนักการเมืองไทยประกาศลงสมัครชิงตำแหน่ง เป็นสสหรือเป็นผู้ว่าในเท้าก็ได้ นะฮะก็เท้าลองดูแล้วกันนะฮะเข้าไปดูเว็บเท้า ดอท คอม เหมือนเป็น Twitter แต่เป็นวิดีโออัปโหลดสนุกดีฮะ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของการผิดสัญญาของรัฐบาลจริงหรือเปล่าที่รัฐบาลผิดสัญญานะฮะไปดูมุมมองของฝ่ายค้านกันบ้างช่วงหน้าฮะ คุณเกียรติสิทธิอมรนะครับได้พูดไว้ว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นผิดสัญญาทางด้านพลังงานทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะครับผมก็จะมาไล่เรียงดูว่า ผิดสัญญาในข้อไหนบ้างจริงหรือไม่นะคุณเกียรติสิทธิอมรก็เป็นมือเศรษฐกิจของ พรรคประชาธิปัตย์จริงแล้วควรจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลชุดที่แล้วถ้าเกิดไม่ปล่อยให้ทางพรรคภูมิใจไทย ได้โควต้าไปนะฮะเป็นหนึ่งในมันสมองของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้ go hardcore แบบสไตล์แบบสายล่อฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่า มีอนาคตทางการเมือง ในรอบต่อไปถ้าเกิดประชาธิปัตย์กลับมาเป็นรัฐบาล ถือว่ายังมีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยพัฒนานโยบายทางด้านพลังงานและนโยบายทางด้าน การพาณิชย์ได้ อย่างดีทีเดียวถ้าดูถึงประสบการณ์คือนี่คือสิ่งที่ผมจะพูดนิดนึงก่อนที่เข้าประเด็นนี้คือว่าคุณเกียรติเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในบุคลากรที่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เอามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ผลงานเนี่ยมันจะดีกว่ารัฐบาลชุดที่แล้วแบบที่ผ่านมา เหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วนี่ผมไม่เข้าใจในยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่สมัยปีสี่จริงๆแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยปีสี่ห้าหรือสี่หกเนี่ย คุณภาพของรัฐมนตรีมันลดลงมาเรื่อยๆในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลก็ไม่ได้เอาบุคลากรที่เป็นเกรด A ทั้งหมดทุกกระทรวง นะในขณะที่ เวลาเพื่อไทยมาก็ไม่ได้เป็นเอาบุคลากรที่เป็นเกรด A ทั้งหมดทุกกระทรวง ก็คือว่าคุณภาพของรัฐมนตรีมันมันตกต่ำลงไปเรื่อยๆตั้งแต่ปีสี่ สี่ห้า สี่หกเป็นต้นมา และในขณะเดียวกันเวลามีการยึดอำนาจนะฮะเวลาอย่างรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์เข้ามายึดอำนาจเนี่ยความที่ไม่มีระบบโควต้าเนี่ยนะฮะหรือโควต้าสองคนเนี่ย ดึงบุคลากรที่ สังคมนั้นยอมรับเข้ามาได้ นะนี่เป็นจุดอ่อนของระบบรัฐสภาที่มีอยู่ซึ่งต้องแก้กันแล้วแก้ที่ไหนได้แก้ที่ คนที่มีอิทธิพลในพรรคได้ว่าเวลาตั้งครม.ต้องเป็นบุคคลที่เป็นหัวกะทิจริงๆ ไปกันที่หกข้อนี้คุณเกียรติสิทธิอมรบอกไว้ว่ารัฐผิดสัญญาประชาชนหกข้อหนึ่ง สัญญาว่าจะยุบกองทุนไม่ยุบกองทุน น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ขึ้นราคาน้ำมันแต่ก็ทำเออตอนแรกเขาสัญญาว่าจะยุบกองทุนใช่ไหมฮะผมยังจำได้คุณพิชัยนริพพันธ์ตอนนั้นหาเสียงผมยังสัมภาษณ์อยู่ช่วงหนึ่งเลย ถึงเวลากองทุนไม่ได้ถูกยุบแต่กองทุนติดลบ ติดลบนะฮะสองหมื่นกว่าล้านใช่ไหมฮะ ยังดำเนินนโยบายผิดพลาดชะลอการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันชั่วคราวห้าเดือนทำให้กองทุนติดลบดำเนินการต่อไปไม่ได้สุดท้ายต้องปล่อยให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นสี่สิบบาท มันเป็นอย่างที่ผมพูดเป๊ะตั้งแต่วันแรกที่รัฐมนตรีพิชัยรับตำแหน่งว่าคุณไปหยุดการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันทำไม เมื่อคุณหยุดในช่วงเวลาที่น้ำมันมันถูก พอถึงเวลาน้ำมันมันแพงกองทุนก็ติดลบเพราะว่าในที่สุดแล้วคุณก็พยายามที่จะทำให้ราคาน้ำมันมันไม่แพงอยู่ดีคือมันมีแรงกดดันจากผู้บริโภคมากเกินไปที่จะปล่อยให้ราคาน้ำมันมันเป็นไปตามกลไกตลาดทั้งๆที่ควรจะเป็น แล้วในสุดคุณก็จะต้องมานั่งทำให้กองทุนน้ำมันติดลบเพราะคุณต้องใช้เงินในการพยุงราคาน้ำมันอยู่ดี ข้อหนึ่งข้อสองประชาธิปัตย์พูดถูกโทษทีเรื่องนี้ ลอยตัวก๊าซ แอล พี จี ปรับขึ้นสี่ครั้งรวมสามบาทต่อกิโลกรัมทำให้คนหาเช้ากินค่ำต้องแบกภาระมากขึ้น อันนี้ผมไม่เห็นด้วยคุณเกียรติ ประเด็นคืออย่างนี้ฮะผมมองว่ารัฐบาลนี้กล้ากล้ากลัวกลัวเกินไป ลอยตัวก๊าซ แอล พี จี ไปเลย ลอยไปเลย คุมเฉพาะครัวเรือนที่ซื้อถังแก๊สไปทำข้าวหากินกินข้าวในบ้าน แค่นั้นพอ ที่เหลือลอยทันทีลอยเลยเลิกช่วยผู้ขนส่งได้แล้ว รัฐบาลต้องทำแบบที่เคยสัญญาไว้แล้วอย่ากล้ากล้ากลัวทำไปเลย นะฮะ ข้อสี่น้ำมันดีเซลซึ่งกระทบกับค่าขนส่งและราคา ราคาสินค้ารัฐบาลกลับปล่อยให้ราคาขึ้นไปถึงสามสิบสองบาทส่งผลให้ผู้ประกอบการรถสาธารณะขอขึ้นราคาถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประเด็นมันคืออย่างนี้ฮะ อันนี้ผมเห็นด้วยครึ่งๆก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ยรัฐบาลนี้ก็เข้าใจแล้วว่าตามความเป็นจริงเนี่ยไอ้กองทุนน้ำมันเนี่ยมันต้องมี เพราะว่าถึงเวลาคุณไม่สามารถทนแรงเสียดทานทางการเมืองแล้วปล่อยให้ราคาน้ำมันแพงได้เพราะฉะนั้น กลับมาใช้ยุทธศาสตร์เดิมที่มีกองทุนน้ำมัน และกองทุนน้ำมันในสมัยที่ คุณทักษิณเป็นนายกแล้วก็นายแพทย์พรหมินทร์เป็นรัฐมนตรีพลังงานตอนนั้นเขาก็มีการใช้ในรูปแบบที่พยุงให้ราคาน้ำมันไม่แพงจนเกินไปเพราะมีสงครามในอิรัก นะฮะตอนนั้นก็ต้องใช้คือยังไงมันก็หนีไม่หนีไม่พ้นเพราะแรงกดดันทางการเมืองสูงมากเพราะฉะนั้นมันกลับมาที่จุดเดิมคือมันไม่ใช่ใช้แบบประชาธิปัตย์เคยใช้หรอกมันใช้แบบที่สมัยไทยรักไทยเคยใช้ด้วยซ้ำไป ราคาแก๊ส แอล พี จี ยังปล่อยให้มีการลักลอบขนส่งตามตะเข็บชายแดนทำให้รัฐต้องเสียงบประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านอันนี้ผมไม่ทราบ รัฐบาลบอกว่าจะทำบัตรเครดิตพลังงานให้กับคนขับรถแท็กซี่จากเป้าหมาย สามหมื่นห้าพัน รายแต่มีคนขึ้นทะเบียน สองหมื่นเจ็ดพัน รายใช้ได้เพียง แปดพัน รายนี่ฝ่ายค้านบอกซึ่งในขณะนี้กลายเป็นหนี้เสียแล้ว ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมสรุปว่าประมาณสองข้อเนี่ย ที่กล่าวหามาจากคุณเกียรติเนี่ย ผมคิดว่ายังพิสูจน์ไม่ได้เป็นข้อกล่าวหาเฉยๆ อีกสองข้อพูดได้ถูกตรงประเด็น อีกสองข้อแล้วแต่มุมมองเพราะฉะนั้นก็อาจจะออกมา สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ success rate ของ หกข้อนี้ แต่อย่างที่บอกกระทรวงพลังงานในยุคนี้หรือยุคต่อไปต้องเลิกกล้ากล้ากลัวกลัว แต่ทำอะไร ทำไปเลยฮะ ไม่ต้องห่วงว่าจะกระทบต่อคะแนนนิยม คนไทยฉลาดกว่านั้น คนไทยมีการศึกษามากกว่านั้น นโยบายที่มันเหมาะสมนะฮะและถูกต้องตามกลไกเศรษฐกิจ free market ทำไปเลย คนนั้นเข้าใจ สื่อจะ spin ในช่วงแรก แต่ว่าถึงเวลาถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการ คนนั้นเข้าใจ ไม่กระทบคะแนนนิยม พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาพอลไรอันครับ สสรอนพอลนะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อพอลไรอันมากทางความคิดในเรื่องของการสร้างกลไกในรัฐสภาของสหรัฐในสภาคองเกรสสหรัฐในการตั้งคณะกรรมาธิการที่จะตรวจสอบการทำงานของธนาคารกลางสหรัฐ ตรวจสอบการทำงาน ว่านโยบายการเงินของเฟดนั้นมัน ถูกต้อง มาแนวคิดเดียวกันกับการสร้างผลประโยชน์ของชาติให้มีเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ หรือเป็นการคุมดอกเบี้ยแบบที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับธุรกิจการเงินการธนาคารที่ควบคุมอยู่นะเพราะฉะนั้นพอลไรอันมีจุดยืนทางการเมืองเกี่ยวกับเฟดที่ค่อนข้างสุดโต่งเล็กน้อยก็คือเชื่อในการกำกับดูแลเฟดโดยสภา และในขณะเดียวกันเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มคนที่ไม่ค่อยพอใจกับผลงานของเบนเบอร์นันกี้ประธานเฟดคนปัจจุบันด้วย เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นไรอันก็เป็นคนที่ชื่นชมแนวคิดของอาจารย์แบรดเดลองที่มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ที่เคยพูดไว้ว่า price stability is one goal of macroeconomic management, but only one goal. There are many others. To command the Federal Reserve to pursue price stability alone is to create preconditions for macroeconomic disaster. เดลองได้พูดไว้และไรอันได้บอกว่าเห็นชอบอย่างยิ่ง ว่าให้เฟดดูแลเรื่องเฉพาะเงินเฟ้อ เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม แต่ต้องให้เฟดดูแลภาพรวมของเศรษฐกิจด้านอื่น ๆด้วย ฟังดูคล้ายๆกับเวลาดรวีรพงษ์รามางกูลวิจารณ์ถึงแบงก์ชาติไหมฮะ คล้ายๆกัน นี่คือมุมมองที่ค่อนข้างสุดโต่งในสหรัฐนิดนึง ซึ่งในที่สุดแล้วทำให้เฟดนั้นดูเหมือนว่าถูกคุกคาม แต่ว่าพอลไรอันจะทำให้มิตรรอมนีย์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีหรือไม่ อันนี้ต้องรอดู อาจจะเป็นไปได้คะแนนนิยมเพิ่มสูงขึ้นตอนนี้อยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ถ้ารอมนีย์เข้ามาอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในการถ่วงดุลอำนาจระหว่างสภา กับเฟดก็ได้ และที่แน่ๆ ถ้ามิตรรอมนีย์เข้ามาเบอร์นันกี้คงไม่ได้อยู่ต่อ Daily Quote วันนี้นะครับไปที่อดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับได้พูดไว้ในการให้สัมภาษณ์ กับสื่อ ในสหรัฐอเมริกาตอนที่คุณทักษิณไปเที่ยวสหรัฐนะฮะตอนนั้นพบกับนักลงทุนในสหรัฐ ทักษิณไปให้สัมภาษณ์สยามทาวน์ ยู เอส เอ วันนั้นผมได้ดูบทสัมภาษณ์ใน ไทยนิวส์ ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม สิบสอง สิงหานะฮะวันนั้นที่ให้สัมภาษณ์ที่โรงแรม Peninsula Beverly Hills โอ้โห สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการเป็นการทำงานภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งเหมือนกับมีการวางระเบิดไว้ทั่วหมด อันนั้นคือสิ่งที่น่าห่วง ต่อพอเห็นเขาเดินแล้ว เห็นคุณยิ่งลักษณ์เดินแล้วก็ รู้รู้อะไรคือกับระเบิด หลีกเลี่ยงกับระเบิดได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ห่วง นะประโยคนั้นเข้าใจ แต่ว่าประโยคถัดไปนี่ ฐานเสียงอาจจะฟังแล้วเริ่มห่วงก็ได้ เพราะว่าคุณทักษิณบอกว่าแต่ว่าห่วงผู้สนับสนุนทั้งหลาย อาจจะว่าบูไม่บู มันไม่คือคือเราเป็นรัฐบาลบูไม่ได้ คุณทักษิณบอกว่าเราเป็นรัฐบาลบูไม่ได้เป็นรัฐบาลนี้ต้องเดินให้สุขุมรอบคอบให้ประคองสถานการณ์ไป การบูนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของฝ่ายค้าน คือถ้ารัฐบาลบูมากพูดง่ายๆผมตีความ รัฐบาลก็จะไม่มีโอกาสอยู่ อย่างยั่งยืน นะอันนี้ก็อาจจะจริงนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้ว การทำงานที่จะสร้างผลงานที่ตอบสนองความต้องการประชาชนมันก็ต้องผสม บูบุญไปในแบบที่มีความสมดุลต่อกัน เพื่อรักษาฐานเสียงนั้นไว้นะครับแต่ว่านี่เป็นการให้สัมภาษณ์คุณทักษิณซึ่งก็สะท้อนให้เห็นออกมา ในจุดยืนของรัฐบาลหลายเรื่องเหมือนกันว่าเลือกที่จะ บุญมากกว่าบู พบกันใหม่นะครับในคืนวันพรุ่งนี้สำหรับรายการ The Daily Dose ติดตามดีว่าสคาเฟ่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ